โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะกับ ตัวนี้เป็น Olympus สามสิบห้า DC นะครับ อืม อันนี้เนาะที่ เจ้าของส่งมาให้ เอ่อ เช็คให้แล้วก็ จัดการไปทั้งหมดนะครับ ตัวกล้องจะมากับ ฝาปิดนะ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มา เดี๋ยวขออนุญาตถอดฟิลเตอร์ก่อนนะครับ อืม แล้วก็เป็นสายคล้องแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมี อ่า ห่วงไอ้ตัวนี้มาด้วย เนาะ อันนี้นะครับ โอเค เรามาดูตัวกล้องกัน ตัวกล้องตอนมาเนี่ย สภาพเนี่ย ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยก็คือแบบ หนักมาเลย นะครับ แล้วก็ภายในก็เหมือนกัน หนักมาเหมือนกัน ตอนนี้ก็จัดการ ทำความสะอาดทั้งหมดนะ CLA ทั้งหมด ล้างเลนส์ แล้วก็จัดการ ภายใน นะครับ ภายนอก ไอ้ตัวนี้ ตัวก้านตัวนี้ไม่มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ทางเจ้าของก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ได้บอกให้พี่เหน่งหาอะไรเปลี่ยนให้เนาะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ อืม โอเค เรามาดูภายนอกกัน ชิ้นเลนส์ล้างแล้วเนาะ ใสเลย แล้วก็จะมีโค้ด เหมือนโค้ดลอกนะ เป็นจุดเล็กๆ แต่น่าจะมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้ ทีแรกนึกว่าเป็นลา แต่จริงๆไม่ใช่นะ เป็นเนื้อโค้ดมันลอกนะครับ อืม ช่องมองก็จัดการไปแล้วเนาะ ทำความสะอาดไปแล้ว ด้านล่าง ตอนนี้ใส่ถ่านไว้แล้วนะครับ ด้านข้างอะ เห็นไหมเอ่ย หนังพวกนี้เนี่ย พออายุมันนานๆไปเนี่ย พอกาวมันเสื่อมเนี่ย ตัวหนังมันก็จะหดลงนะครับ พอเราติด กาวใหม่เข้าไปเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะมีระยะ ระยะห่างของมันอยู่เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อืม ด้านบน แล้วก็ภายใน ภายในนะ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ มันจะเป็นสีที่ขึ้นสนิมนะครับ จริงๆไม่ได้มีแค่ส่วนนี้นะ ฝั่งนี้ ทั้งหมดเลย นะครับ มันจะเป็นสนิมทั้งหมดเลย พี่เหน่งก็ ขูดฟองน้ำเก่าออก เสร็จปุ๊บ มันก็จะเห็นเนื้อ เนื้อโลหะใช่ไหม ก็ทำความสะอาดทั้งหมด แล้วก็บุให้ใหม่นะครับ ตรงขอบนะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ นะครับ เพราะว่า สามสิบห้า ดี ซี จะไม่ได้บุข้างในนะ อืม ชิ้นเลนส์ภายในล้างให้แล้วนะครับ ทีนี้ สามสิบห้า ดี ซี ถ้า จะให้ ล้างเลนส์ แบบ อย่างที่พี่หนึ่งทำหรือว่า CLA ทั้งหมดเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องถอดทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่าถอดกระโหลกนี้ออก เสร็จแล้ว ถอด น็อต เนาะ น็อตสองข้าง สี่ตัว แล้วก็ภายในก็จะมีกลไกนิดหน่อยนะครับ ถอดยกออกแล้วก็ขันออก มันถึงจะ ดึง เบ้าเลนส์ตัวนี้ออกมา แล้วก็สามารถที่จะ ขันชิ้นเลนส์เนี่ย มาทำความสะอาดได้นะ อืม โอเค ทีนี้เรามาดูเช็คแบตกัน โอเค เห็นไหม ไฟเช็คแบตติดนะ อ่ะ อืม ถ้าแสงน้อยเห็นไหมครับ ชัตเตอร์ก็จะช้า บางทีถ้ากดไม่ได้ก็แสดงว่าแสงไม่พอ ภายในช่องมอง จะเห็นไหมเอ่ย พี่เหน่งไม่แน่ใจนะว่ากล้องจะจับได้ไหม แต่เอาเป็นว่าใสแน่นอน นะครับ แล้วก็เข็ม บอกรูรับแสงก็จะวิ่ง ในส่วนนี้ ก็จะวิ่งตามปกตินะ ถ้าเอาส่องสายไฟปุ๊บ เห็นไหม สปีดก็จะเร็ว ถ้าปิดวัดแสง ก็จะถ่ายไม่ได้ แสงจะมืด นะครับ มันจะแจ้งว่า แสงไม่พอ แต่ถ้าเปิด อืม อืม โอเคนะ ตรงนี้ปรับ ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ อยู่ข้างหน้านะครับ อืม พี่หนึ่งจะตั้งไว้ที่ สี่ร้อย แล้วกัน นะครับ อ่ะ สี่ร้อย ขึ้นฟิล์ม เห็นไหมพอ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ปุ๊บ ถ้ามันมีแสงพอ speed ก็จะ ทำงาน แต่ถ้าปิดวัดแสง ปิดถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก อืม เห็นไหม ก็จะถ่ายไม่ได้นะครับ อืม อ่า มาดูนับฟิล์มกัน ไปเรื่อยๆเลยนะ สี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบห้าแล้วกัน โอเค ทีนี้จะรีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลังนะครับ ก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิมเนาะ ตัวกอฟิล์ม หมุนลื่นปกตินะ ตัวล็อก พอเรากดกอฟิล์มปุ๊บ มันก็จะฟรีเห็นไหมครับ พอเราขึ้นชัตเตอร์มันก็จะเด้งขึ้นมา มันก็จะล็อกได้ โอเคนะ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ระบบ ระบบไฟภายในใช้งานได้ปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของ กลไกภายในเลยนะครับ ตัวนี้ก็แค่ ส่งมา CLA ทำความสะอาดทั้งหมดนะ แล้วก็ในช่องมองก็จัดการล้างไปให้แล้ว น่าจะมองไม่เห็นนะครับ ไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวก่อนส่งพี่หนึ่งจะถ่ายรูปจากในช่องมองใน ในช่วงกลางวัน แล้วก็ส่งให้กับทางเจ้าของดูอีกทีนะ แหวนโฟกัส โอเคนะ ลื่นปกติ ข้างใน Viewfinder ยังเห็นชัดนะครับ แล้วก็ตั้งให้แล้วนะ Infinity เข้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปส่งให้ดูอีกทีหนึ่ง มีอันไหนอีกเอ่ย น่าจะหมดแล้วเนาะ กับกล้องตัวนี้คือมันเป็นกล้องที่ เรียกว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ขนาดเล็ก อ่ะ ดู เล็กเท่าฝ่ามือเนาะ แล้วก็ใส่ฟิล์ม ขึ้น ชัตเตอร์ โฟกัส แล้วก็ กดถ่าย แค่นี้เอง โอเคเนาะ ก็เดี๋ยว ในส่วนของ ไอห่วงตัวเนี้ยที่มันเป็นสนิมเนี่ย แล้วก็ขนาดมันไม่เท่ากันเนี่ย ที่มันติดมากับกล้องเนี่ย เดี๋ยวพี่เน่งจะ เปลี่ยนไปให้นะ จะเปลี่ยน เป็นตัวนี้ไปให้นะครับ เป็นห่วงใหม่เนาะ แล้วก็ถ่านก็จะใส่ไปให้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ สุดท้ายแล้วก่อนที่จะแพ็คกล้องส่งเนี่ย พี่เน่งจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้กับเจ้าของอีกทีหนึ่งพวก รอยนิ้วมือพวกเนี้ย จะไม่มีนะ ก็จะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบ ก่อนที่จะส่งนะครับ แล้วก็จะเช็คดูอีกหนึ่งทีนะ โอเค ทั้งหมดก็ จะประมาณนี้ครับกับ Olympus 35 DC ตัวนี้พี่เหน่งลืมบอกรหัส อ่ะ เห็นไหมเอ่ย สี่สี่ศูนย์หกหกห้า อืม โอเคนะ